คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมเริ่มต้นนะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ แปลกที่สุดเลยสามราศีเนี่ยไพ่ถวายข้าวสารนี่ออกมาสามราศีแล้วนะ คุณผู้ชมเชื่อผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมถวายข้าวสารสักนิดหนึ่งท่านรู้แหละว่าเราอะลำบากเราขาดเรื่องสภาพคล่องขาดเรื่องการเงินเรื่องอาหารการกิน คุณผู้ชมกัดฟันนิดหนึ่งเอาไปถวายที่ศาลเจ้าโรงเจหรือวัดวาอารามใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ได้ซื้อสักโลนึงครับสี่สิบกว่าบาทครั้งนี้ใครยังไม่เคยทำลองทำดูอธิษฐานว่าให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยโภคทรัพย์ คุณผู้ชมอธิษฐานแบบนี้ทรัพย์ต่างๆความอดอยากต่างๆการถวายข้าวสารครั้งนี้มีอานิสงส์มากนะครับไม่ต้องไปยึดติดครับว่าเอ้ยพระไม่